จะเป็นยังไงเมื่อสองเพื่อนรักวางแผนสังหารสามีที่ชอบใช้ความรุนแรงแต่ต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เกินคาดคิด สวัสดีครับวันนี้ CHAMP Studio จะมาสปอยซีรีส์ระทึกขวัญเรื่อง As You Stood By ข้าไม่เงียบปี 2025 นำแสดงโดยจอห์นโซนี อียูมี จางซึงโจ และอีมูแซง ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้นเมื่อจินพโยมาส่งฮีซูหรือเพื่อนซีกลับห้องก็ถูกหัวหน้าสาขาเรียกตัวกลับไปที่งานส่วนปัจจุบันอึนซูที่กำลังปลอบเพื่อนอยู่ในห้องก็พบจินพโยกลับมาเธอเลยจะออกไปคุยแต่ก็ถูกเพื่อนห้ามเอาไว้ครับจากนั้นภาพก็ตัดไปที่อึนซูหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่พอได้ยินเสียงเพื่อนถูกทำร้ายเธอที่รู้สึกแย่ก็จะออกไปห้ามทว่าก็ถูกเพื่อนห้ามไว้เธอจึงรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมแล้วก็ทำให้ย้อนกลับไปคิดถึงตอนที่ตัวเองพาน้องมาหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าขณะที่แม่โดนพ่อทำร้ายส่วนจินพโยขณะยังซ้อมไม่สะใจก็ถูกหัวหน้าสาขาเรียกตัวไปอีกรอบเพราะยังติดต่อคุณนายไม่ได้มันจึงหันมาขู่เพื่อนว่าถ้างานนี้พังแล้วก็ไม่จบแค่นี้แน่ๆนั่นเลยทำให้เพื่อนหวาดกลัวมากรุ่งขึ้นในขณะที่อึนซูไปร่วมงานไว้อาลัยคุณผู้หญิงทางเพื่อนสีที่โดนจินพโยทำร้ายมาทั้งคืนก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองกลางดึก จินพโยที่ได้ยินเสียงดังโครมครามจึงตื่นขึ้นมาดูและพอเห็นเพื่อนคิดสั้นเขาก็รีบไปช่วยลงมาทว่าขณะจะโทรหา 911 เพราะเพื่อนไม่หายใจก็นึกขึ้นได้ว่าเพื่อนมีรอยช้ำทั่วร่างกายถ้าเรียกตำรวจมาเขาคงตกเป็นผู้ต้องสงสัยแน่ๆดังนั้นจึงเปลี่ยนเป็นปั๊มหัวใจแทนซึ่งก็โชคดีที่เพื่อนกลับมาหายใจด้านฮีซูหรือเพื่อนซีเมื่อโดนจิพโยกลด่าว่าห้ามทำแบบนี้อีกเธอก็บอกให้เขาทำลายกล้องวงจรปิดนั่นซะเพราะเธอทนไม่ได้ที่เขาติดตั้งกล้องวงจรปิดเนื่องจากทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นสัตว์ที่ถูกขังอยู่ในกรงทีแรกเขาก็ไม่สนแต่พอเธอจะทำร้ายตัวเองอีกรอบเขาก็รีบเข้าไปห้ามก่อนไปทำลายกล้องวงจรปิดทิ้งครับวันต่อมาอึนซูก็สะดุ้งตื่นเพราะเพื่อนสีส่งข้อความมาบอกว่าเพื่อนตัดสินใจจะทำตามที่ทั้งคู่ตกลงกันไว้คือสังหารจินพโยและเพื่อนก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมจนทำให้จินพโยทำลายกล้องวงจรปิดนั่นทิ้งแล้วเมื่อคืน อึนซูที่เริ่มลังเลเลยจะพิมพ์บอกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะจะมีเรื่องยากยิ่งกว่ารออยู่แต่สักพักก็เปลี่ยนใจเป็นพิมพ์ว่าเรามาลงมือกันทางเพื่อนที่ได้เห็นข้อความตอบกลับมาก็นิ่งไปสักพักแล้วพอเห็นจินพโยไปยืนรับลมอยู่ที่ระเบียงเธอก็หยิบมีดจากนั้นก็พุ่งไปเล่นงานจินพโยจนตกจากระเบียงนั่นจึงทำให้เธอสะใจมากก่อนจะพบนั่นเป็นแค่สิ่งที่เธอจินตนาการขึ้นมา ด้านอึนซูเธอไปหาเถ้าแก่โดยอ้างว่าทำไขควงหายแต่จริงๆคือมาปรึกษาแบบอ้อมๆโดยบอกสิ่งที่เขาพูดว่าให้ไปกำจัดสามีมันเป็นไปไม่ได้เพราะคงโดนตำรวจจับเป็นแน่เถ้าแก่ก็นิ่งไปสักพักก่อนตอบงั้นก็อย่าทำให้จับได้สิโดยอย่าให้ใครรู้ว่าเราเป็นคนลงมือหรือไม่ก็อย่าให้ใครรู้ว่าสามีเสียชีวิตก็พอเธอก็ขำเพราะเขาคงดูหนังมากเกินไปแต่พอเขาบอกถ้าหาร่างไม่เจอใครจะทำอะไรเราได้นั่นก็ทำให้เธอชะงักไปส่วนสาเหตุที่เถ้าแก่ไม่เอะใจกับคำถามของเธอก็เพราะนึกว่าเธอยังคงเจ็บใจเรื่องคุณผู้หญิงถูกสามีขับรถชนระหว่างที่อึนซูเจอกลับก็เจอจินพโยกำลังยกของอีกครั้งสุดท้ายเลยได้รู้นั่นคือพนักงานชาวจีนชื่อจางกังที่คาดว่าน่าจะหลบหนีเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายเธอที่เห็นจางกังคล้ายคลึงจินพโยจนแทบแยกไม่ออกก็นึกถึงคำพูดของเถ้าแก่อีกครั้งที่ว่าถ้าหาร่างไม่เจอใครจะทำอะไรเราได้ด้านอึนซูเธอแอบถ่ายคลิปของจางกังแล้วนำไปให้เพื่อนซีดูเพื่อนที่ได้เห็นก็ตกใจเพราะจางกังคล้ายคลึงกับจินพโยมากทั้งสองจึงดำเนินแผนการฆ่าตัดไปคืออึนซูจะไปคุยเงื่อนไขอะไรบางอย่างกับจางกังครับเมื่ออึนซูไปคุยกับจางกังที่ร้านกาแฟเขาก็รู้สึกแปลกๆที่เธอมาเสนอจ้างเขากลับประเทศเพียงแต่ต้องถือพาสปอร์ตของคนคนหนึ่งซึ่งก็คือจินพโยแถมจำนวนเงินที่จ้างก็เยอะเอามากๆอึนซูเลยอธิบายว่าเงินนั่นเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่เขาต้องทำตามเธอโดยไม่ถามอะไรซอกแซก จางกังก็ทำท่าทางคิดหนักและพอได้ฟังเธอบอกอีกว่าการทำตามที่เธอบอกไม่มีอันตรายและจริงๆปลอดภัยกว่าการลักลอบเข้าเมืองด้วยซ้ำเขาที่สงสัยอีกก็ถามเจ้าของพาสปอร์ตยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ซึ่งอึนซูก็ยืนยันยังมีชีวิตอยู่แน่นอนเขาก็เริ่มสนใจ ส่วนฮีซูหรือเพื่อนซีที่แอบฟังอยู่ด้วยก็เผลอทำแก้วแตกเนื่องจากจางกังเหมือนจินพโยมากกว่าที่คาดอึนซูที่เห็นเพื่อนเครียดเพราะกลัวทำพลาดก็ปลอบแผนนี้จะต้องสำเร็จแน่นอนด้านจินพโยเขาพยายามติดต่อหาคุณนายแต่หล่อนก็ไม่ยอมรับสายเขาเลยรู้สึกแย่ยิ่งแอบไปได้ยินหัวหน้าสาขาคุยกับคุณนายโดยคุณนายยังคงสนใจการลงทุนเพียงแต่ขอเปลี่ยนเอเจนซี่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่จินพโยจินพโยก็เจ็บใจมากแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ดังนั้นเลยไปค้นดูข้อมูลของคุณนายจนได้เห็นคุณนายเป็นลูกค้า VVIP ของห้างลาวีและคนที่ดูแลหล่อนอยู่ก็คืออึนซูสักพักไฟจากกล้องวงจรปิดก็โหลดเสร็จพอดีเขาที่เปิดดูคลิปแล้วเห็นอะไรบางอย่างก็นึกอะไรขึ้นมาได้ครับขณะเพื่อนซีกำลังจัดเก็บบ้านจินพโยก็กลับมาพร้อมชวนเธอไปดินเนอร์เธอเลยรู้สึกแปลกๆยิ่งไปถึงร้านแล้วพบเขาชวนอึนซูมาด้วยเธอก็ประหลาดใจเข้าไปใหญ่เพราะจินพโยไม่ถูกกับอึนซู ส่วนอึนซูที่พยายามทำตัวเป็นปกติและกำลังคิดว่าจินพโยวางแผนอะไรอยู่จู่ๆจินพโยก็แกล้งทำน้ำหกใส่เพื่อน เมื่อฮีซูหรือเพื่อนซีขอไปเข้าห้องน้ำอึนซูก็จะตามไปด้วยแต่จินพโยก็รั้งไว้ทว่าเธอก็ไม่สนจนเขาต้องบอกในคืนนั้นที่มันซ้อมเพื่อนอึนซูแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าเนื่องจากเห็นจากกล้องวงจรปิด อึนซูที่ไม่มีทางเลือกเลยนั่งลงเผชิญหน้ากับจินพโยซึ่งมันก็อ้างว่าเพื่อนกำลังป่วยเพราะเครียดเรื่องแม่กับการต้องสูญเสียลูกในท้องไป เธอก็แย้งแล้วทำไมมันถึงยังทำร้ายคนป่วยอีกสุดท้ายมันเลยเผยท่าแท้ออกมาส่วนเพื่อนที่เพิ่งกลับมาโต๊ะแล้วเห็นอึนซูทำหน้าเครียดๆก็ถามคุยอะไรกันอยู่เหรอจินพโยเลยบอกข่าวดีว่าเพื่อนไม่ต้องไปขอโทษคุณนายแล้วแหละเพราะอึนซูอาสาจะไปคุยกับคุณนายแทนเพื่อนที่ได้ยินอย่างนั้นก็หันหน้าไปมองอึนซูซึ่งอึนซูก็เอาแต่นิ่งไม่พูดอะไร จากนั้นภาพก็ตัดมาที่จินพโยได้เข้าพบคุณนายเพราะ connection ของอึนซูซึ่งจินพโยก็พูดหวานล้อมจนคุณนายตกลงจะคุยธุรกิจกับเขานั่นเลยทำให้เขาสะใจมากที่ตอกหน้าหัวหน้าสาขาได้ ส่วนที่คุณนายยอมมาพบจินพโยกับยอมยกโทษให้จินพโยนั้นก็เพราะเคยสัญญากับอึนซูที่เคยช่วยหล่อนจากการถูกแม่สามีทำร้ายไว้ว่าหากวันใดวันหนึ่งที่อึนซูต้องการความช่วยเหลือหล่อนรับปากว่าจะช่วยเต็มที่แม้คุณนายจะรู้สึกแปลกใจที่อึนซูนำมาใช้กับเรื่องแค่นี้ส่วนการที่อึนซูยอมช่วยจินพโยนั้นก็เพราะถูกจินพโยข่มขู่จะทำร้ายเพื่อนซีแถมมันยังย้ำตราบใดที่อึนซูไม่ล้ำเส้นเพื่อนก็จะไม่เจ็บตัวด้านอึนซูเธอตัดสินใจไปที่โรงฝึกโดยอ้างกับครูฝึกว่าวันนี้ยิมปิดไม่มีการฝึกซ้อมเธอจึงเข้าโรงฝึกได้แม้จะยังไม่ครบ1 เดือนก็ตาม ครูฝึกที่เบื่อกับความดื้อรั้นเลยยอมให้เข้ามาเพียงแต่ห้ามทำการฝึกซ้อมเด็ดขาดอึนซูเลยได้แต่นั่งทำสมาธิกับทำความสะอาดโรงฝึกครับต่อมาจางกังก็ติดต่อมาหาอึนซูโดยบอกจะรับทำงานนั่นเลยทำให้อึนซูดีใจส่วนเฒ่าแก่ที่เห็นอึนซูเป็นคนมาส่งจางกังที่บริษัทก็รู้สึกแปลกๆแถมพอไปแอบถามจางกังว่าใครมาส่งจางกังกลับโกหกว่าเป็นญาติเฒ่าแก่ก็รู้สึกประหลาดใจเข้าไปใหญ่ระหว่างอึนซูมาส่งจางกังเลือกซื้อเสื้อผ้ากับตัดผมเธอก็โทรไปบอกเพื่อนซีให้จองตั๋วไปเซี่ยงไฮ้ให้จินพโยด้วยส่วนเรื่องเงินเธอจะจัดการเองแม้เพื่อนจะรู้สึกผิดกับคุณนายแต่ก็ยอมทำตามที่อึนซูเสนอครับเมื่อจางกังแปลงโฉมเสร็จก็เหมือนจินพโยจนอึนซูทึ่งแต่ก็พบมีเศษอะไรติดผมเธอเลยจะเอาออกให้ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่น้องสาวของจินพโยขับรถตรวจตาแถวนี้พอดีน้องสาวที่เห็นจินพโยสนิทสนมกับอึนซูก็รู้สึกแปลกๆโดยไม่ลืมส่งข้อความบอกจินพโยว่าน้องกำลังจะย้ายไปทำงานที่ทำเนียบเร็วๆนี้ ด้านฮีซูหรือเพื่อนซีเธอกับอึนซูตกลงกันว่าจะลงมือสังหารจินพโยในคืนวันพฤหัสเนื่องจากเขามีประชุมสาขาในวันนั้นและปกติจะกลับมาบ้านในสภาพเมาไม้ อึนซูเลยไปบอกจางกังว่าจะต้องออกเดินทางวันศุกร์เฒ่าแก่ที่รู้จางกังจะกลับบ้านก็รู้สึกแปลกๆยิ่งได้ยินเพื่อนร่วมงานนินทาจางกังกลับไปทำไมเพราะแทบไม่มีเงินเก็บเลยเฒ่าแก่ก็รู้สึกสงสัยเข้าไปใหญ่ครับด้านอึนซูเมื่อเตรียมอุปกรณ์สังหารจินพโยเรียบร้อยก็ไปที่โรงฝึกอีกโดยอ้างว่าเลิกคลาสแล้วครูฝึกที่ทนความดื้อรั้นของเธอไม่ไหวก็สารภาพเรื่องที่เธอยังใส่สายขาวอยู่เพียงคนเดียวทางที่ฝึกซ้อมและเป็นสมาชิกอยู่หลายปีก็เพราะเธอมุ่งมั่นเกินไปครูฝึกเลยแกล้งด้วยการไม่เลื่อนขั้นให้และเลือกคู่ต่อสู้ที่กลิ่นตัวเหม็นๆแต่เธอก็ยังทนเธอเลยอ้างเธอแค่อยากพิสูจน์ความสามารถของตัวเองด้านเฒ่าแก่เขาตัดสินใจโทรถามอึนซูว่ากำลังวางแผนทำอะไรแต่เธอก็ไม่รับสายเพราะกำลังฝึกซ้อมอยู่กับครูฝึกซึ่งครูฝึกก็แสดงฝีมือเต็มที่ไม่มีการออมมือเธอเลยพ่ายแพ้ยับเยินแล้วขณะเธอนั่งพักอยู่นั้นครูฝึกก็นำสายน้ำเงินมาให้นั่นเลยทำให้เธอดีใจมากแต่พอครูฝึกมาช่วยผูกแล้วบอกนี่เป็นวันสุดท้ายที่เธอจะมาที่นี่เธอก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาทันทีส่วนครูฝึกที่เดาเธอกำลังจะไปทำอะไรสักอย่างก็บอกระมัดระวังตัวด้วย รุ่งเช้าฮีซูหรือเพื่อนซีก็ขอจินพโยไปเยี่ยมแม่กับอึนซูซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ทว่าจริงๆคือเพื่อนกับอึนซูขับรถไปที่ภูเขาเพื่อวางแผนจะทำอะไรบางอย่าง โดยที่อึนซูก็ย้ำให้เพื่อนปิด GPS ด้วยทว่าจินพโยก็รู้ตำแหน่งอยู่ดีจึงสงสัยทั้งคู่ไปทำอะไรกันที่ภูเขาแต่ยังไม่ทันจะได้โทรไปถามคุณนายก็มาพอดีส่วนเพื่อนกับอึนซูเมื่อไปถึงภูเขาทั้งคู่ก็ช่วยกันขุดหลุมลึกเพื่อไว้ฝังร่างจินพโยเมื่อจินพโยมางานเลี้ยงบริษัทเขาที่ได้พูดเปิดงานเพราะทำกำไรให้บริษัทได้อย่างมากมายก็ถือโอกาสแกวะหัวหน้าสาขาว่าบริษัทนี้คงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาและย้ำคนอย่างเขาน่ะเป็นประเภทฆ่าไม่ตายระหว่างจินพโยไปเข้าห้องน้ำโดยที่ยังคงสงสัยเรื่องฮีซูหรือเพื่อนซีไปทำอะไรที่ภูเขาก็เปิดแผนที่ดูเพราะมันคนละทางกับศูนย์ดูแลที่แม่เพื่อนอยู่ ทันใดนั้นข้อความเตือนก็เด้งขึ้นมาว่าเขายังไม่ได้จองที่พักที่เซี่ยงไฮ้ เขาที่งุนงงจึงโทรกลับจนได้รู้ตัวเองจองไฟล์บินไปที่เซี่ยงไฮ้ไว้ครับจากนั้นภาพก็ตัดมาที่อึนซูกับเพื่อนซีเมื่อเห็นจินพโยกลับมาที่ห้องทั้งคู่ก็ทำตามแผนคือนำเชือกมารัดคอจินพโยแล้วออกแรงดึงคนละด้านจนจินพโยหมดลมหายใจ นั่นเลยทำให้ทั้งคู่สะใจมากแต่ระหว่างที่อึนซูไปเช็คดูเพื่อความแน่ใจเพื่อนก็พบมีคนเข้ามาในห้อง ในขณะที่อึนซูกับเพื่อนซีมองหน้ากันเลิ่กลั่กว่าจะทำยังไงกันดีนั่นก็ทำให้เห็นทั้งคู่แค่กำลังซักซ้อมรัดหมอนข้างโดยสมมุติว่าหมอนข้างคือจินพโยเพื่อนที่เดาคงเป็นจินพโยที่กลับมาก็ออกไปรับหน้าโดยที่อึนซูก็ต้องเร่งรีบกลบเกลื่อนหลักฐานเมื่อจินพโยกลับเข้ามาในห้องพอเจอหน้าเพื่อนมันก็ถามตั๋วเครื่องบินไปเซี่ยงไฮ้คืออะไรแถมยังเป็นตั๋วเที่ยวเดียวอีกเธอเลยทำเป็นไม่รู้เรื่องนั่นก็ทำให้มันยิ่งโมโห อึนซูที่กลัวเพื่อนจะถูกทำร้ายก็รีบโผล่หน้ามาจินพโยจึงยั้งมือก่อนจะเดินไปดูรอบๆห้องนอนแทน หลังจินพโยเดินไปค้นดูรอบๆก็เจอเชือกก็จนได้มันเลยตรงเข้าไปทำร้ายเพื่อนพร้อมถามว่าเตรียมเชือกมาทำอะไร อึนซูเห็นอย่างนั้นก็รีบเข้าไปช่วยเพื่อนทว่าก็ถูกเล่นงานกลับมาส่วนจินพโยหลังซ้อมเพื่อนจนหมอบก็หันไปเล่นงานอึนซูซึ่งอึนซูก็สู้กลับด้วยยูโดแต่โดยที่มันมีแรงมากกว่าเธอจึงตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบซะเองส่วนเพื่อนที่ได้สติแล้วเห็นจินพโยใช้เชือกรัดอึนซูโดยที่มันก็บอกมันเป็นคนประเภทฆ่าไม่ตายเพื่อนก็คว้าคริสตัลลูกบอลหิมะฟาดหัวจินพโยเขาอย่างแรงจนมันหมดสติไปครับด้านอึนซูที่ได้สติแล้วเห็นเพื่อนซียังคงใช้บอลหิมะกระหน่ำฟาดจินพโยซ้ำๆจนมันเสียชีวิตก็รีบเข้าไปหยุดเพื่อนที่ตั้งสติได้ก็บอกให้อึนซูหนีไปเพราะเพื่อนจะทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวเนื่องจากกลัวอึนซูจะมีความผิดไปด้วยแต่อึนซูก็ไม่ยอมและจะทำตามแผนเดิมคือให้จางกังปลอมตัวเป็นจินพโยนั่งเครื่องบินออกนอกประเทศส่วนร่างของจินพโยนั้นทั้งคู่ก็จะช่วยกันนำไปฝังที่ภูเขาอย่างหลุมที่เตรียมไว้ ทันใดนั้นเพื่อนก็พบเพื่อนบ้านชั้นล่างมากดกริ่งหน้าห้อง ด้านฮีซูหรือเพื่อนซีเธอรีบล้างเนื้อล้างตัวรวบรวมสติและออกไปต้อนรับเพื่อนบ้านซึ่งก็แง้มประตูเพียงเล็กน้อยและพยายามทำตัวให้ไม่น่าสงสัย แต่เพื่อนบ้านก็เห็นเขาจนได้ว่ากระโปรงของเธอเปื้อนรวมถึงมองเห็นขาของอึนซูที่แอบดูเพื่อนบ้านอยู่แต่เพื่อนบ้านก็ยอมกลับไปแต่โดยดี เมื่อเพื่อนซีปิดประตูห้องก็สติแตกเพราะกลัวเพื่อนบ้านจะรู้เรื่องที่ทั้งคู่ทำอยู่อึนซูที่ได้ยินเพื่อนเล่าว่าเพื่อนบ้านรู้เรื่องที่เพื่อนถูกทำร้ายกอบกับเห็นโน้ตเขียนเบอร์โทรไว้ก็เข้าไปปลอบและบอกที่เพื่อนบ้านมาหาก็เพราะเป็นห่วงเพื่อนต่างหากเพื่อนจะค่อยเบาใจลงก่อนช่วยกันนำร่างของจินพโยไปใส่ไว้ในกระเป๋าใบใหญ่สีดำและก็เป็นอย่างที่อึนซูคาดเนื่องจากที่เพื่อนบ้านมาขัดจังหวะเพราะเป็นห่วงเพื่อนซีจริงๆในขณะที่อึนซูกับเพื่อนซีช่วยกันทำความสะอาดห้องทางเพื่อนร่วมงานของจางกังก็จัดงานเลี้ยงล่ำลาให้เฒ่าแก่เลยได้โอกาสถามจางกังทำไมถึงอยากกลับบ้านนักซึ่งจางกังก็ตอบเพราะคิดถึงลูกส่วนเฒ่าแก่ก็ถามซอกแซกจนได้รู้จางกังน่าจะนั่งเครื่องบินกลับเซี่ยงไฮ้ รุ่งขึ้นจางกังก็มาที่ห้องของเพื่อนซีตามนัดโดยเป็นอึนซูที่ออกไปต้อนรับส่วนเพื่อนที่ทีแรกจะออกไปคุยด้วยแต่พอได้เห็นจางกังใส่สูทก็ไม่กล้าออกไปเพราะจางกังเหมือนจินพโยมากจนเพื่อนตกใจแล้วก็ทำให้คิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนอีกครั้งส่วนอึนซูก็นัดแนะจางกังอีกรอบกันพลาดซึ่งพอทุกอย่างพร้อมจางกังก็ออกไปนั่งรถแท็กซี่คันที่อึนซูเรียกไว้พร้อมกระเป๋าใบใหญ่ที่ใส่ร่างของจินพโยไว้ครับเมื่ออึนซูออกไปจากห้องเพื่อไปเจอจางกังยังจุดที่นัดไว้ขณะจะขึ้นรถก็ไม่ทันสังเกตเลยว่ามีใบเตือนฝ่าฝืนการจอดรถแปะอยู่ส่วนทางเพื่อนซีที่กำลังทำความสะอาดห้องอีกรอบก็พบน้องสาวของจินพโยมาหานั่นเลยทำให้เธอตกใจแต่โดยที่กลัวถูกสงสัยจึงจำต้องเปิดประตูให้น้องสาวเข้ามาด้านน้องสาวโดยที่เป็นตำรวจฝีมือดีพอเห็นอะไรแปลกๆก็สงสัยไปหมดทั้งเรื่องเพื่อนซีเดินเท้าเปล่ามาเปิดประตูให้กับรองเท้าผ้าใบที่จางกังเผลอลืมทิ้งไว้ เพื่อนจึงต้องรีบแก้ตัวเป็นพลาวันจนน้องไม่ติดใจอะไรก่อนจะขอใช้ห้องน้ำเพราะที่มาก็เพื่อจะล้างเนื้อล้างตัวหลังไปทำภารกิจมาครับหลังน้องสาวทำความสะอาดตัวเสร็จก็ไปเจอรอยเปื้อนที่กระจกแต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะเดาว่าเป็นของตัวเองส่วนเพื่อนซีที่ได้ยินน้องพูดถึงจินพโยเนื่องจากโทรหาไม่ติดก็ถามไปตรงๆมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ทีแรกน้องก็จะบอกเรื่องที่ไปเจอจินพโยหรือจริงๆคือจางกังอยู่กับอึนซูแถมยังทำท่าทางสวีทกันด้วยแต่สุดท้ายก็ไม่กล้าพูดออกไป ทว่าระหว่างเจอกลับน้องก็ดันไปเหยียบเศษแก้วของลูกบอลหิมะเข้าดีที่น้องไม่สงสัยอะไรอีกทั้งเรื่องลูกบอลแตกกับในบ้านไม่มีรูปแต่งงานแขวนอยู่เลยเพราะเดาทั้งคู่คงทะเลาะกันเลยนำรูปออกไป ทว่าความจริงที่นำรูปออกไปนั้นก็เพราะรูปต่างๆมันเปื้อนและมีร่องรอยการต่อสู้ตอนอึนซูกับเพื่อนซีร่วมมือกันเล่นงานจินพโยติดอยู่ต่างหากเมื่ออึนซูขับรถมาถึงลานจอดรถของธนาคารตามที่นัดกับจางกังไว้จางกังก็รู้สึกสงสัยทำไมกระเป๋าหนักมากและทำไมเธอถึงมีกระเป๋าเหมือนกันอีกลูกเตรียมไว้แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าถามอะไรออกไปเพราะกลัวไม่ได้กลับไปหาครอบครัวส่วนอึนซูที่เพิ่งสังเกตว่ามีใบเตือนฝ่าฝืนการจอดรถแปะอยู่ก็ไปแกะออกจากนั้นเมื่ออึนซูพาจางกังถอนเงินเสร็จก็ไปส่งจางกังที่สนามบินณสนามบินหลังอึนซูนัดแนะกับจางกังเรียบร้อยแล้วระหว่างจางกังไปเข้าแถวเขาที่ห้ามความสงสัยของตัวเองไม่ไหวอีกอย่างก็เพิ่งได้รหัสสายรัดกับกระเป๋าเดินทางมาก็ลองเปิดกระเป๋าดูเลยได้เห็นหุ่นยนต์ของเล่นที่อึนซูซื้อเป็นของฝากให้ลูกชายจางกังเขาจึงไม่สงสัยอะไรอีกนั่นเป็นเพราะอึนซูสลับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนั่นเองด้านอึนซูเธอพบน้องสาวของจินพโยส่งข้อความมาที่มือถือของจินพโยว่าน้องจะได้ย้ายไปทำงานในทำเนียบเร็วๆนี้ซึ่งจะมีการสืบประวัติครอบครัวด้วยดังนั้นจึงเตือนเขาช่วยระมัดระวังตัวหน่อย ส่วนน้องที่นึกถึงลูกบอลหิมะและเดาว่าจินพโยอาจใช้ทำร้ายฮีซูหรือเพื่อนซีก็ส่งข้อความย้ำเตือนอีกรอบว่าให้ระวังโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัว อึนซูที่อ่านข้อความเสร็จก็ลบข้อความทิ้งก่อนปิดมือถือของจินพโยจากนั้นก็โทรย้ำกับจางกังว่าลงเครื่องแล้วอย่าลืมเข้าช่องคนต่างชาติแล้วจะถ่ายรูปยืนยันเสร็จให้ปิดเครื่องรวมถึงทิ้งมือถือด้วยซึ่งเขาก็พร้อมทำตามแม้จะยังสงสัยอีกว่าทำไมอึนซูต้องทิ้งมือถือของจินพโยไว้ตรงพุ่มไม้ เมื่ออึนซูเห็นจางกังขึ้นเครื่องก็โล่งใจก่อนโทรไปบอกเพื่อนซีทว่าขณะเพื่อนกำลังโล่งใจด้วยนั้นอึนซูก็ถามถึงน้องสาวของจินพโยเนื่องจากส่งข้อความมาหาเพื่อนเลยบอกตะกี้น้องก็แวะมาที่บ้านและเห็นลูกบอลหิมะด้วยอึนซูที่กลัวเพื่อนจะกังวลก็ปลอบแค่น้องบอกเรื่องจะย้ายงานเลยให้จินพโยระมัดระวังเรื่องส่วนตัวเฉยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพื่อนจะค่อยเบาใจก่อนจะไปเก็บข้าวของต่างๆที่ทำให้นึกถึงจินพโยทิ้งซึ่งพอทำเสร็จนั้นน้ำตาแห่งความดีใจก็ไหลเอ่อออกมาด้านอึนซูขณะขับรถกลับไปหาเพื่อนซีก็พบมีรถตำรวจขับตามมานั่นเลยทำให้เธอตกใจกลัวแต่พอเธอตั้งสติได้ก็รีบทำตัวเหมือนปกติก่อนที่สักพักรถตำรวจจะเลี้ยวไปทางอื่นเธอเลยโล่งใจมากเมื่ออึนซูขับรถมาถึงอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนซีก็ปิดมือถือกับกล้องหน้ารถแล้วระหว่างรอเพื่อนอยู่ที่ลานจอดรถรปภ.ก็มาแปะป้ายเตือนอีกครั้งเธอจึงบอกว่ากำลังออกไปแต่รปภ.ก็ไม่เชื่อดีที่เพื่อนลงมาพอดีรปภ.เลยไม่ได้ว่าอะไรส่วนที่ลงมาช้าก็เพราะมัวทำความสะอาดบ้านอีกรอบขณะอึนซูขับรถพาเพื่อนซีไปที่ภูเขา เพื่อนก็บอกให้อึนซูเร่งความเร็วหน่อยเพราะอยากจบเรื่องนี้ไวๆส่วนอึนซูที่เห็นเพื่อนเช็ดมือตลอดทางโดยอ้างว่าเหงื่อออกแต่จริงๆคืออึนซูรู้ว่าที่ทำอย่างนั้นเพราะกำลังเช็ดคราบเลือดต่างหากทว่าระหว่างที่เธอหันไปปลอบเพื่อนก็ชนกวางเขาอย่างจังนั่นเลยทำให้ทั้งคู่รู้สึกแย่มากหลังทั้งคู่นำร่างของจินพโยไปฝังที่ภูเขา อึนซูก็ขับรถส่งเพื่อนซีไปเยี่ยมแม่ก่อนที่ทั้งคู่จะไปทำลายหลักฐานซึ่งก็คือลูกบอลหิมะอย่างทะเลสาบแห่งหนึ่งซึ่งทันทีที่เพื่อนขว้างมันทิ้งเพื่อนก็กรีดร้องออกมาอย่างกับคนเสียสติ อึนซูที่นั่งรอแล้วเห็นเพื่อนมีสภาพแบบนั้นก็รู้สึกสงสารเพื่อนมากจากนั้นภาพก็ย้อนกลับไปที่ตอนต้นเรื่องที่อึนซูได้ขับรถพาฮีซูเพื่อนซีไปที่ไหนสักแห่งโดยที่ GPS ก็บอกคุณกำลังออกนอกเส้นทางอึนซูที่รำคาญเสียงเตือนจึงกดปิดมันสักพักทั้งคู่ก็มาถึงท่าเรืออึนซูที่เห็นว่าเริ่มมืดก็ไปซื้อพลุมาเล่นด้วยกันนั่นเลยทำให้ทั้งคู่มีความสุขก่อนจะไปนั่งกินข้าวด้วยกันครับหลังทั้งคู่ทานเสร็จระหว่างมายืนอยู่ริมทะเลอึนซูก็ถามเพื่อนกลับบ้านไหวไหม ซึ่งเพื่อนก็ตอบว่าไหวเพียงแต่ไม่อยากกลับอึนซูเลยชวนเพื่อนไปนอนหลับในรถด้วยกันแล้วรุ่งเช้าอึนซูก็บอกเพื่อนว่าถึงเวลาที่ต้องกลับกันแล้วและต่อไปจะมีอีกหลายเรื่องที่เพื่อนต้องรับมือคนเดียวซึ่งเพื่อนก็พยักหน้ารับ อึนซูที่เห็นเพื่อนเครียดๆก็พูดชื่อก็เลขที่สมัยเรียนพร้อมบอกจะอยู่ข้างเพื่อนเพื่อนเลยยิ้มออกมาได้และก็บอกชื่อกับเลขที่สมัยเรียนออกมาเช่นกันหลังทั้งคู่ตัดสินใจเปิดมือถือเพื่อนซีก็พบมีคนโทรมาหามากมายเพื่อนก็รู้สึกกังวลแต่พออึนซูบอกจางกังถึงบ้านเรียบร้อยพร้อมให้ดูภาพที่จางกังส่งมาเธอก็เปลี่ยนเป็นโล่งใจโดยไม่รู้เลยว่ามีคู่รักไปเที่ยวแถวภูเขาแล้วเผลอเหยียบหลุมที่ทั้งคู่ฝังร่างจิพโยไว้จนเป็นรอยเท้าส่วนแม่ของจิพโยที่เห็นจิพโยไม่ยอมมางานบรรยายของแม่ทางที่ไม่เคยพลาดแถมโทรไปก็ไม่รับก็รู้สึกแปลกๆขณะอึนซูขับรถกลับก็พบเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่านอยู่ที่เซอร์พานนั่นเลยทำให้ทั้งคู่วิตกกังวลแต่พอเจ้าหน้าที่เดินมาบอกเกิดเหตุรถชนกันจึงขอให้ทุกคนขับรถชิดข้างทางให้รถพยาบาลทั้งคู่ก็ค่อยเบาใจ แต่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกลับสังเกตเห็นว่ากันชนรถของอึนซูเป็นรอยแถมยังมีรอยเปื้อนเลือดก็เข้ามาสอบถามซึ่งเธอก็โกหกไปว่าชนกวางมาระหว่างไปไหว้บรรพบุรุษแต่โดยที่เพื่อนทำตัวมีพิรุธเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นท้ายรถทั้งคู่เลยตกใจเพราะท้ายรถมีพลั่วที่ทั้งคู่ใช้ขุดหลุมฝังจิพโยอยู่เจ้าหน้าที่ที่เห็นทั้งคู่ลีลาไม่ยอมเปิดก็ตะโกนเร่งอึนซูที่ไม่มีทางเลือกจึงค่อยๆเอื้อมมือไปกดปุ่มเปิดท้ายรถให้เจ้าหน้าที่ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยซีรีส์ As You Stood By ตอนที่ 2 เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ